ฮัลโหล ได้ยินไหมฮะ <laughs> ได้ยินไหมฮะ ได้ยินเขียนว่าได้ยิน ได้ยินเขียนว่าได้ยินนะฮะ กดหัวใจขึ้นให้หน่อย ปานชยา สวัสดีคุณทันชนก คุณครูจะไลฟ์อีกนิดนึง มันพอแล้วนะฮะ มันพอแล้วนะฮะ โอเค มันพอแล้ว เพราะฉะนั้น <laughs> มันพอแล้วก็พอแล้วนะฮะ อ่ะ การที่จะทำให้คนคนหนึ่งไล่ล่าอยู่หรือรักอยู่เนี่ย ทุกคนสิ่งแรกที่ครูสรุปนะฮะ สรุปให้ตรงนี้เลยก็คือ 1ทำจิตของเราให้กลับมาใส โอเคนะฮะทำจิตของเราเนี่ยให้กลับมาใสหรือสว่าง นั่นก็คืออาการที่เปิดจิตแล้วนะฮะ จิตที่เปิดได้แล้วเขาเรียกว่าจิตที่มันใสสะอาด จิตที่มันใสสะอาดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราเปิดวิหารธรรมแห่งจิตได้เนี่ย เราจะเป็นคนที่ ผิดให้รู้ว่าผิด ถูกให้รู้ว่าถูก มีสติและแก้ไขมัน สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรง เป็นเรื่องธรรมดาที่เราเกิดมาใน โลกมนุษย์ที่มันจะต้องเรียนรู้ day by day ไป นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำให้เราเป็นคนจิตใสเนี่ย ผู้ชายจะรู้สึกว่า ยูเป็นผู้หญิงที่ให้อภัย หรือเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผู้ชายจะรักผู้หญิงแบบนี้มาก ที่ ไม่ได้ทำให้เขาเหนื่อยหัวใจ ครูเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะทุกคนนะ เขาเป็นคนที่ กล้าบอกว่าเขาชอบคุยกับครูมาก เนื่องจากว่าครูเป็นคนที่เปิดจิตเนาะ การคุยของครูเนี่ยครูจะคุยแล้วเขาสบายใจ ฉะนั้น เราจะมองดูรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้เขาเหนื่อยหรือเขาเครียด something เขาอาจจะเก็บกดผู้ชายเนี่ยเวลาเหนื่อยหรือเครียดจะเก็บกดแล้วจะไม่พูด โดยเฉพาะเรื่องแฟน ฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่จะนั่งในใจเขาอะ คุณต้องรู้จุดอ่อน เขียนค่ะ รู้จุดอ่อน และรู้จุดเจ็บ คุณจะไลฟ์อีกแค่20 นาที ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่รู้จุดอ่อนและจุดเจ็บ คุณจะได้คำว่า deep mind Deep mind Deep mind เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ความ deep mind ของผู้ชายเนี่ย มองสีหน้าท่าทางหรือมองความเงียบเขา ผู้ชายถ้าทุกเรื่องความรักจริงๆจะไม่พูด จะเงียบ อันนี้เขาเรียกว่าผู้ชายไทราชา เพราะฉะนั้นผู้ชายไทราชาเนี่ยจะไม่พูดเรื่องแฟนตัวเองหรือเรื่องเพ้อเจ้อ หรือนินทาแฟน แต่ถ้าผู้ชายอยู่นินทาอยู่อันนั้นเริ่มจะไม่ใช่ผู้ชายแล้วนะฮะ เก็ตนะฮะ เขาจะไม่ใช่ผู้ชายแล้วฉะนั้นสิ่งถัดไปก็คือเวลาเราสังเกตเขาแล้วอะ สิ่งที่คุณต้องเป็นก็คือ เมื่อเรารู้จุดอ่อนเขาอะ แล้วอยู่รู้จังหวะ ไม่คุยทันทีเมื่อเขามีจุดอ่อนจุดเจ็บผู้ชายต้องการการเงียบ ต้องการการมีสเปซต้องการอยู่ alone ต้องการใช้ชีวิตเป็น สวัสดีคุณมูลพัฒนะไม่ได้ทักนานมากฉะนั้นการที่เรารู้จุดอ่อนจุดเจ็บของเขาอ่ะ มันคือการทำลายโสต ผู้หญิงที่ทำลายโสตประสาทด้านหูเขาได้ หูในที่นี้ไม่ใช่แค่หูนะฮะ หูคือลึกสุดใจสุดใจไปที่จิตใต้สำนึกของเขาอะ เหมือนกับว่าเข้าใจ ผู้ชายจะรู้สึกรักผู้หญิงคนนี้มากเพราะมันทำลายล้างแบบ ได้แนบเนียน เขาจะรู้สึกแอบประทับใจอยู่ลึกๆเมื่อคนคนนั้นเดาทางเขาถูก ผู้ชายคนนั้นจะถือว่าผู้หญิงคนนี้คือ จุดหลอมเหลวแห่งความรัก ที่ลืมไม่ลง การที่คุณเดาทางถูกในจุดอ่อนจุดแข็ง จะทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า คนคนนี้จะมีข้อที่สองคือ เขาน่าจะเข้าใจผมจริง อยู่แล้วน่าจะสบายใจ อยู่แล้วน่าจะปลอดภัย และอยู่แล้วน่าจะมีลมหายใจที่ อยากตื่นขึ้นมา ฉะนั้นคนที่รู้จุดอ่อนจุดแข็งเขาแล้วเข้าใจที่จะพูดเข้าใจที่จะสื่อสารเนี่ยผู้ชายเรียกว่า ผู้หญิงที่ขับเคลื่อนเป็น เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีพลังงานขับเคลื่อนเนี่ย คุณต้องรู้ว่าตอนนี้เขาเงียบเนี่ย เฮ้ยเขามีปัญหาปะวะงานเขาเยอะปะวะงานเขากำลังเพิ่งเริ่มใหม่ปะวะ ยูต้องคิดได้แบบเนี้ยไม่ใช่ยูคิดอย่างเดียวว่าขั้นหน่อยครับป่วงขั้นหน่อยขั้นป่วงครับหน่อยขั้นอย่างผู้ชายครูตอนเนี้ยงานเขาเร่งมาก จริงครูพูดกับยายมิ้นใช่ไหมว่าใกล้วันเกิดผู้ชายครูแล้วครูจะไปขอที่อยู่เขาใช่ไหมครูพูดกับมิ้นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเมื่อวานครูก็ไปขอเขานะ ดร.มิ้นครูก็บอกว่า Can you give me something ครูพูดอย่างนี้ Can you give me something เขาบอก what darling what ครูบอกว่า you ask this you ask this เขาบอกว่า no no ทำไมฉันถามว่าทำไมอ่ะทำไมไม่ให้อ่ะ You give me already when I come to Thailand you give already เก็ตไหมฮะเขาไม่เอา เย่ <laughs> darling please แล้วครูก็พูดอย่างนี้ darling please เขาบอก no จริงๆมันเยอะแล้ว อยู่ให้ไอเยอะแล้ว นะฮะไอพูดจริงๆเขาพูดเขาก็ยังย้ำเขาอันนี้เขาเรียกว่า เขาจะจำวันที่เราให้ชิ้นแรกแล้วครูก็เลยย้ำเมื่อเช้าว่า ฉันเพิ่งให้เธอไปชิ้นเดียวคือฉันซื้อเสื้อให้เธอเมื่อ last 5 year นะ last 5 year นะฉันเพิ่งให้อยู่ เขาก็ไม่ตอบแปลว่าเขาจดจำนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีพลังขับเคลื่อนเนี่ยจะทำให้ผู้ชายเนี่ยมีแรงสู้ขึ้นมา ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้จุดอ่อนจุดแข็งจุดบอดหรือจุดที่เขาต้องการอยู่ alone ถ้าตอนนี้ผู้ชายเราอยู่เงียบๆอ่ะ แปลว่าเขากำลังโฟกัสเงินมากๆโฟกัสงานมากๆกับทุ่มเทงานที่กำลังทำอยู่เนี่ยมากๆฉะนั้นเนี่ยมีหน้าที่ก็คือ อย่าขวางหลัก คือคุณจะมีข้อที่4ก็คือผู้หญิงที่อยู่ในสนามที่ชาญฉลาดที่สุด เมื่อกี้ไลฟ์นั้นบอกว่าอยู่ในสนามที่บวกใช่ไหม เพราะฉะนั้นสนามที่บวกคืออยู่ในสนามที่โคตรฉลาด นั่นก็แปลว่านิ่งให้เป็นเย็นให้ได้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปวิ่งตามมัน เธอไม่คิดหรอกว่า มันก็คิดถึงเธอเป็น เธอไม่คิดหรอกว่ามันก็หาเธอเป็น ไม่ต้องไปคิดหรอกว่ามันจะคิดถึงอยู่ไหม ยังไงก็ตาม คนที่มันไม่ได้เป็นสงครามรบ ในสนามรบ แล้วก็ไม่ชวนมันรบ ยังไง มันก็จะเลือกคนนี้ อีกรอบนะฮะ คนที่ไม่ชวนรบ ไม่อยู่ในสนามรบ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือพลังขับเคลื่อนและเป็นแรงบันดาลใจที่ดี คุณจะมีคู่แข่งสักกี่คนก็ตาม เขาก็จะเลือกอยู่ เก็ตนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเลือกอยู่เนี่ยอยู่มีหน้าที่อยู่ร่มๆสร้างพลังงานสนาม แม่เหล็กในหัวใจ ในสมาธิโอ้ 100% ฉะนั้นครูพูดเสมอว่าพลังงานที่สูงที่สุดมันอยู่ในระดับที่3คือระดับของ manifest ระดับของสมาธิระดับของจิตระดับความระดับของความคิดความรู้สึก หรือการกระทำที่เราเรียกว่า ตั้งแต่ฐานนี้ขึ้นไปเนี่ยฐานหัวใจฐานคอพูดให้เป็น มีแววตาที่ฉลาดล้ำลึกแล้วก็มีสมองที่ใสชาญฉลาดสิ่งเหล่านี้เรียกว่าจักร เบื้องบนที่มันจะเนรมิต ถ้าคุณใช้จักระเหล่านี้เป็น มันมากกว่าพูดและมันมากกว่าสื่อสาร แค่เข้าไปในสนามทุกวัน อีกรอบนะฮะ ไม่ต้องไปสนลีสนถัดหรือยุ่งเรื่องชาวบ้าน เข้าไปในสนามทุกวัน โดยเฉพาะห้องเรียนล่าสุดที่กำลังจะเรียนในวันที่7จะเรียนในวันที่7จะบอกว่าคุณต้องเข้า3เวลา ปกติในทุกห้องเรียนจะบอกว่าเข้า2เวลาใช่ไหมฮะแต่คราวนี้คุณจะต้องเข้า3เวลาคุณคิดดูว่ามันจะเข้มข้นแค่ไหนนะฮะ ยินดีทุกท่าน เพราะครูก็จะรับเท่าที่ครูเขียนนั่นแหละเกินนั้นไม่รับนะฮะเงินไม่ใช่เงินครูเพราะฉะนั้นครูไม่สนใจว่ามันจะเท่าไหร่นะฮะเงินส่วนของครูก็คือเงินส่วนของครูโอเคนะฮะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ รู้เรื่องของเขาให้เยอะ เรื่องอะไร เรื่องจุดอ่อนและจุดแข็งของมัน ขออนุญาตใช้คำว่ามันนะฮะอาจจะพูดไม่เพราะ เรื่องจุดอ่อนจุดแข็งหรือจุดเจ็บของเขา รู้ให้เยอะ รู้แล้วอยู่นิ่งๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมครูเรียนโหราศาสตร์ ครูบอกให้ก็ได้ ครูเช็ค จุดอ่อนและจุดแข็ง นี่พูดชัดเลยไลฟ์วันนี้ทำไมไอต้องรู้ ไอต้องรู้ทั้งหมด เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้เช่นกัน เก็ตนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าการที่รู้เรื่องของเขาเนี่ย จะทำให้เขารู้สึกยังไง ข้อที่5คือเขาจะคล้อยตามอยู่ง่ายมาก เมื่อสิ่งที่อยู่พูดมันเกิดขึ้นจริงนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้ชายครูคล้อยตามครูและเชื่อ ครูพูด 2-3 ครั้งแรกเขาไม่เชื่อหรอกเพราะมันไม่เกิดผล แต่ระยะหลังๆที่อยู่ในคอร์สล่าสุดเขาเชื่อเลยเพราะมันเกิดผลแล้ว และหลังจากนั้นมาเขาจะถามครูเองว่ากลางเดือนนี้ใช่ไหมยูกลางเดือนนี้เหรอยูหรือเมื่อไหร่ยูเขาจะถามครูแบบนี้เสมอนะครับหนูฝันเห็นครูมานั่งกินส้มตำโอ้ว่าไปดอกเด้ออยากแอดนะ <laughs> ว่าไปดอกแอดนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยคุณต้องทำให้เขารู้ว่า คนที่เขาจะตัดไม่ใช่อยู่ เขียนครับฉันจะทำให้เขารู้ว่า คนที่เขาจะตัดไม่ใช่ฉัน อันนี้เป็นหนึ่งในจิตวิทยาที่คนทั่วไปเนี่ยเวลาคบกับคนมีแฟนคบกับคนที่เคยแต่งงานมาแล้วเนี่ย กลัวสิ่งเดียวคือกลัวเขาตัดตัวเองนะฮะกลัวเขาตัดตัวเอง แต่ให้จำไว้ว่าถ้าคนคนนั้นฉลาดมากพอ เขาจะตัดทุกช้อยที่ไม่ใช่อยู่ ฉะนั้น คุณอยู่สนามอะไรตอนนี้ คนส่วนใหญ่เวลาไปคบผู้ชายประเภทนี้กลัวมันตัดตัวเอง กลัวมันตัดตัวเอง กลัวมันตัดตัวเอง นี่คือพลังงานของสนามอยู่แล้วนี่ สนามอยู่มันเป็นแบบนั้น อยู่จะกลัวมันตัดอยู่อยู่จะกลัวมันตัดอยู่อยู่จะเป็นแบบนั้น และอยู่ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้น ฉะนั้นสิ่งที่อยู่จะต้องเป็นคือ คุณจะเป็นคนที่ทำให้เขาตัดทุกช้อย เหลืออยู่คนเดียว เพราะนี่คือสนามที่ทรงศักยภาพที่สุด เก็ตนะฮะ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราอยู่ร่มๆเนี่ยกลับมาทำสิ่งนี้ทุกคน 1สังเกตจิตให้ใส 1สังเกตจิตให้ใส 2ทำให้จิตมีกำลังซะ 3ทำให้คุณอยู่ในสนามบวกที่ถูกต้องซะ 4เช็คสัญญาณให้เป็นซะ 5ระดับเชื่อมั่นของคุณอยู่ยังไง สิ่งเหล่านี้จะเป็น survival ลบ หรือจะเป็น positive อยู่ที่อยู่ เป็นตัวขับเคลื่อน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูบอกเสมอว่าทำไมคนที่เรียนต่อเนื่องไม่ว่าจะกับครูหรือกับครูโค้ชคนอื่นก็ตาม คุณจึงได้ผลลัพธ์ และพัฒนาขึ้น ไปเรื่อยๆในขณะที่เพื่อน drop ลง เพราะเขาออกจากสนามแต่คุณอยู่ในสนาม ยืนอยู่ในสนามที่ถูก เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ในสนามเนี่ย จิตของเราเนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ที่สว่างหรือ dark เนี่ย มาจากจิตของอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้วางปัญหาให้ออกไปจากร่างอยู่ให้หมดเลย ตอนนี้คุณจะเจออะไรอยู่ก็ตามมันคุยมันไม่คุยมัน ไม่เลือกหรือมันเลือกหรือมันมีใครก็ตาม วางมันลง แล้วตั้งมั่นขึ้นมาทำให้จิตตัวเองใส สว่างกระจ่าง คุณรู้ไหมว่าแค่ทำให้ตัวเองใสเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะได้คือคุณจะหน้าสวยขึ้น จริงหรือไม่จริง คุณจะสวยขึ้นคุณจะอ่อนเยาว์ขึ้นคุณจะดูดี คุณจะมีพลังชีวิตแล้วคุณจะเริ่มมีสัญญาณทิศทางบางอย่าง ที่จะเป็น inspiration ทำให้ตัวเองเติบโต สิ่งเหล่านี้เรียกว่า สิ่งที่คุณ กำลัง เข้าใกล้ผลลัพธ์ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำถัดไปก็คืออะไร คีย์แพงอยู่ตรงนี้นะฮะ ทำลายล้างด้วยสายตา เขียนจ้ะ ฉันจะทำลายล้างด้วยสายตา พิฆาต ผู้ชายหลงรักผู้หญิงด้วยสายตาเท่านั้น เขาจะมองว่าคนนี้คุ้มหรือไม่คุ้มด้วยสายตาสองอันคือตานอกและตาใน ครูจะพูดในห้องเรียนเสมอว่าถ้าผู้ชายคุณสูงเขาจะใช้คลื่นตาในแรงมาก ถ้าจิตคุณกระจอกหรือจิตคุณไหลลงต่ำโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสนามรบ นั่นแหละคือคุณไม่ได้ผลลัพธ์ ครูพูดเสมอและครูพูดจริงเสมอนะคะ ตานอกและตาใน เพราะฉะนั้นการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำให้ผู้ชายคนนี้แบบต้องหลบอยู่อ่ะ คือสู้สายตาไม่ได้อ่ะแอบรัก หลงรัก เพ้อ คุณเคยผ่านผู้ชายแล้วเขาไม่กล้าสบตาคุณไหมกูถามก่อน คนนี้อาจจะไม่ใช่แฟนคุณก็ได้เป็นผู้ชายคนอื่น คุณผ่านเขาแล้วเขาจะแอบมองแล้วเขาหลบตา เขาเคยเป็นแบบนั้นไหม ตอบให้ได้ก่อน ตอบให้ได้ก่อนเคยเป็นไหม เคยมีไหม โอเค เคยมีไหมฮะ ถ้าคนที่เคยมีเธอมีเสน่ห์สุด เปียนันเคยยอดเยี่ยม จริงเพชรโอ้เพชรสวยขึ้นจริง เคยมีเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเคยมีแปลว่าคุณสามารถทำลายล้างด้วยสายตา เพราะผู้ชายจะรักผู้หญิงด้วยการทำลายล้างทางสายตาเท่านั้น นั่นแปลว่าโอ้ด็อกเตอร์โก้ ยอดเยี่ยมแสงสีเสียงของคุณต้องเจ๋งจริงในการทำลายล้าง เป็น basic และแสงสีเสียงที่มาจาก inner ด้านในของคนที่เรียน จะ double ทรงพลังใช่หรือไม่ คนที่ทั่วไปสวยด้วยไปการไปพบแพทย์ซื้อครีมมาใช้ พวกนี้สวยจึ้งหนึ่งละ แต่ยังไม่เท่าพวกที่สวยจึ้งด้านในในห้องเรียน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นใช่ไหมฮะ เพราะการสวยจึ้งกระแทกตาหรือทำลายล้างด้วยตา ใน ได้ คุณได้ผลลัพธ์ 80% นี่คือคีย์แพง คีย์แพงอยู่ตรงนี้ฮะ ความรัก ที่จะทำลายล้างด้วยสายตาผู้ชายคนนี้ ไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก โลกภายนอกทำลายล้างเขาได้แค่ 20% แต่โลกภายในทำลายล้างเขาได้ถึง 80% แพงเขียนว่าแพงเพราะตอนนี้ไลฟ์16 นาทีแล้ว และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกอยู่ในห้องเรียน ได้ผลลัพธ์ something ไม่ว่าคุณจะเรียนกับครูคนไหนครูจะพูดเสมอครูให้เกียรติครูทุกท่าน แม้บางครั้งครูอาจจะผิดพลาดไปก็ได้ ฉะนั้น สิ่งนี้เรียกว่าการทำลายล้างด้วยสายตาในได้ผลลัพธ์ 80% ดร.มิ้นจึงสงสัยว่า ครูหนูไม่ส่งข้อความหนูไม่ได้เป็นแบบเดิม แต่ทำไมได้ผลลัพธ์ดีจัง และผลลัพธ์คอร์สนี้ดีมาก Julie of Power นี่คือที่มาค่ะดร.มิ้น การที่คุณได้ผลลัพธ์ เพราะการได้ผลลัพธ์จากโลกภายในมันได้ 80% เพราะนั้นจะบอกว่าใครที่ไม่เรียนโลกภายในในคอร์สหน้า คุณกำลังลาออกจากสนามบวกอีกครั้งถ้าคุณไม่ไปจำด้วยตัวเองในห้องเรียนเก่าโอเคนะฮะ เก็ตนะฮะ เพราะฉะนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าโลกภายในที่จะกระแทกตาหรือทำลายล้างด้วยสายตา และเดินผ่านใครใครก็จะมองและจ้องมาที่ยูเนี่ย เพราะยูมีพลังทำลายล้างที่โลกภายใน 80% และมันเป็นอานุภาพร้ายแรงที่วัดคลื่นไม่ได้ ในคำว่าเสน่ห์นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูเล่าให้พี่ลอนดอนฟังเมื่อวานว่า มีผู้ชายมาถามครูว่าโสดเปล่า ถามจริงๆโสดหรือเปล่า ถามจริงๆมีแฟนหรือเปล่า ถามจริงๆแต่งงานหรือยัง ถ้าผู้ชายถามแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร แปลว่านี่คือการทำลายล้างด้วยสายตาจนทนไม่ไหวแล้วว่าเอาจริงๆแกโสดปะ ถ้าแกโสดจะจีบแล้วนะ เก็ตไหมฮะ เขาเดินมาถามจริงๆ เขาเดินมาถามที่ครูที่บันไดแล้วเขาก็ถามครูว่าเอาจริงๆโสดปะ เอาจริงๆเล่ามาจริงๆเล่ามา ถ้าโสดเดี๋ยวจะไปเป็น FC จริงๆเลยนะ นี่คือแซวนะฮะ นี่คือแซวแบบจริงๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเขาเรียกว่า ผู้ชาย ถ้าจะรักจะทำลายล้างด้วยสายตา คุณต้องทำลายล้างได้เท่านั้นถ้าตอนนี้คุณยังทำลายล้างเขาไม่ได้ด้วยสายตาไหน คุณจึงได้แค่ 20% ชัดเขียนว่าชัด นี่คือเหตุผลที่คุณได้ผลลัพธ์มาหายหาย เพราะคุณทำผลลัพธ์ที่ตาใน ไม่อยู่ในสนาม everyday แต่คุณคิดว่าคุณเอาข้างนอกอย่างเดียว กูไม่มูไม่มาละ 20% ชัดเจนนะฮะ ไม่ได้คิดเองนะคะเป็นทฤษฎี และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าถัดไปผู้ชายทำลายล้างด้วยสายตาอย่างเดียวไม่ต้องไปทฤษฎีอื่นกับมัน ทำลายล้างตรงนี้ให้ได้อย่างเดียวก่อน ส่วนผู้หญิงนั้น ถูกเขาทำลายล้างด้วยหู ก็คือ ขอให้พูดหวานใส่มัน ขอให้พูดอ้อยมันและคุยกับมันทุกวัน มันจะหลงคารมและหลงรักตายจางงาง ส่วนไอ้คนที่ไม่พูด มันก็มีโอกาสที่จะเทหรือทิ้งก็ได้ เพราะมันคิดว่าไอ้นั่นไม่พยายามไม่พยายามไม่พยายามเอาไอ้คนนี้ก็แล้วกัน Get นะฮะโอ้มันไม่พยายามมันไม่พยายามเอาไอ้คนนี้ก็แล้วกัน เธอก็เลยคิดแบบนี้ พอเธอคิดแบบนี้ไอ้นั่นก็เลยเป่าหูเธอเรียบร้อย เพราะฉะนั้นผู้ชายจะรู้ดีว่าผู้หญิงเนี่ยทำลายล้างด้วยหู often often เดี๋ยวมันใจอ่อน และมันจะยอมศิโรราบไปทำงานให้ทุกอย่าง และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณไปทำงานให้สามีเก่าทุกอย่าง แล้วมันไม่เอาอยู่ ครูพูดผิดหรือครูพูดถูก แล้วหลังจากนั้น you จะเรียนรู้แล้ว you จะฉลาด แล้ว you ก็ไม่ทำ you ก็มาฝึกมาเรียนรู้ใหม่ เป็นคนฉลาด รู้แล้วว่า อ๋อ ฉันถูกทำลายล้างด้วยหูมา ฉันเกือบตาย ใช่หรือไม่ใช่ฮะ ตอบคำถามค่ะ ตอนนี้ที่คุณหลงรักเขาอยู่เนี่ย เพราะคุณถูกทำลายล้างด้วย word บางอย่าง จนคุณรู้สึกดีแล้วก็ดีมาก นอนละเมอเพ้อถึงมันประจำ เพราะมันได้คำที่จึ้งใจทัดใจ เสียบเข้าไปที่หัวใจทะลุไปที่จิตใต้สำนึกสีแดง มันนอนคิดละเมอเพ้อพบแต่มันเลย มันขายฝันให้มากเลย เป่าหูเป่าหูไม่รู้มันให้หรือเปล่า แต่มันขายฝันให้มากเลย ก็เลยแบบ โอ้โอ้โอ้ไม่มีใครให้ได้เท่านี้ ไม่มีไม่มีไม่มี นี่คือพิเศษในพิเศษ ก็เลย love him ยอมศิโรราบทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนี้ จริงกดหัวใจ ถ้าไม่กดเลิกไลฟ์ตอนนี้จ้ะ นะฮะ เพราะว่าไลฟ์นานแล้ว2 รอบวันนี้นะฮะ ฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าการถูกทำลายล้างของเราทำลายล้างไม่ตรงจุด เราคิดว่าเราเอาแค่โลกภายนอก20ก็พอ คุณจึงได้มาหายหายแล้วก็เงียบไป เราคิดว่าเราไม่เชื่อหรอกเรื่องใดๆเราไม่เชื่อไม่เชื่อเอาแค่นี้พอมันดูความจริงเนี่ยเอาแค่นี้พอเธอได้ 20% แต่ถ้าเธอทำภายในเก่งๆเธอได้ 80% โอเคนะฮะ ฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่มันจะทำให้ผู้หญิงและผู้ชายยอม สยบ ที่เขาเรียกว่ายอมตาย ยอมทุกอย่าง กล้าทิ้งทุกอย่าง มาจากพลังงานตรงนี้ แต่นั่นคือความสามารถของใครของมันที่จะทำ โอเคนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ว่าการที่เราจะได้มาซึ่งสิ่งนี้ คุณอย่าออกจากสนามพลังงาน จิตคุณต้องใสและสูงคลื่นคุณต้องสูง โฟกัสคุณต้องสูงเป้าหมายคุณต้องสูงและอยู่ในโฟจนกว่ามันจะได้ผลลัพธ์ ที่สำคัญก็คือ แบตเตอรี่อย่าหมด หรือแบตเตอรี่อย่ารวน เครื่องอย่า error และอย่าเพ้อเจ้อรับข้อมูลชาวบ้าน สโลแกนวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะขอบคุณมากๆที่ หลายๆคนเป็นทั้งลูกศิษย์และไม่ได้เป็นทั้งลูกศิษย์ ที่ทักมาทำบุญขอบคุณมากแต่ถ้าเลยนั้นครูจะไม่รับนะฮะเนื่องจากว่า ครูพอเท่านั้น ที่เหลือคุณก็ไปทำบุญตามวัดของท่านได้เลย นะฮะ หลวงปู่อยู่ที่กาฬสินธุ์ก็ไปทำกับหลวงปู่ที่กาฬสินธุ์ได้เลย โอเคนะฮะ วัดในเมืองไทยมีเยอะแยะบูรณะปฏิสังขรณ์ได้หมดเลยตรงไหนก็ได้ ที่ไหนก็ดีทั้งหมดที่ไหนก็ประเสริฐทั้งหมดแค่ให้ใจจิตเราเชื่อใสบริสุทธิ์ปรารถนาที่จะทำนะฮะจะทำกับผู้ใดก็ได้เนาะขอให้ทุกคนได้ผลบุญในจิตที่อยู่ปรารถนาทั้งหมด ขอให้จิตที่อยู่ตั้งมั่นดีแล้ว จงเป็นเกราะป้องกันให้เราฉลาดเฉลียวมีปัญญา และทำให้ดาร์กในจิตใต้สำนึก มันหมดไป เคราะห์เสนียดจันไรอย่าได้มี เกิดโชคเกิดลาภเกิดท่อแห่งความสำเร็จที่ไหลลื่นสะปื้สะบาด ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้มีความสุข ขอให้สมหวัง และได้มาซึ่งคำว่า อยู่นิ่งๆเขากลับรัก ซะงั้น นะคะขอให้ทุกคนโชคดี เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆนะ